ครับสวัสดีครับ สวัสดีช่องลักษณ์ Electronic Channel ครับเครื่องเสียงมือสองนะครับอ่ะอาจารย์ครับก็มาอัปเดตสินค้านะครับผมก็วันนี้นะครับผมผมก็มีเหลือนิดหน่อยนะครับผมก็ทยอยออกไปแล้วนะครับเป็นบางส่วนนะครับ ดอกลำโพง สิบสอง นิ้วนะครับผมดอกตัวนี้นะครับเป็น อี สองร้อย เอส ดอกซ่อมแล้วเด้อครับอาจารย์นะครับนี่ครับหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนะครับหน้าตาประมาณนี้เลยครับผมดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แล้วก็ดอก สองร้อย เอส รุ่นเก่านะครับผมดอกละ หกร้อยบาทนะครับผมนะครับแล้วก็ดอกโคมสันนะครับดอกสิบสองนิ้วนะครับผมเป็นโครงหล่อนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ดอก เอ็น พี อี นะครับผมดอกตัวนี้นะครับผม หนึ่งแปดสองสี่นะครับดอกละ สองพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ดอก เอ็น ที เอช นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับนี่ครับ power นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็ครอสตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นมือหนึ่งนะครับแล้วก็ power ตัวนี้นะครับ เอ ซี เก้า นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับแล้วก็ power ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับอาจารย์นะครับตัวละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมมิกตัวนี้ต้องเอาไปเช็คเองนะครับอาจารย์นะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่อ่ะมีครอสอเมริกานะครับด้วยนี่ครับสวยๆเลยนะครับครอสอเมริกานะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่ครับเป็นคอร์สกลางแหลมด้วยอาจารย์นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับครับผมแล้วก็มิกดิจิตอลนะครับ เอ็กซ์ เอ สิบแปด นะครับพร้อมเราเตอร์นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ ไอ ห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับแล้วก็ไมลอยนะครับผมตัวนี้นะครับ สองพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับอ่ะจัดนาทีทองกันแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับมิกคลื่นใหม่เอ้ยไม่ขอขออภัยครับไมลอยคลื่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมเอฟเฟกต์ Alesis นะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อี คิว นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมคอร์ส บี บี เอ็กซ์ สามทางตัวนี้มือสองนะครับอาจารย์นะครับมีมามีมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้นะครับก็ขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับแล้วก็ปีนะครับผม ห้าจุดหนึ่ง ครับตัวนี้นะครับ เจ็ดร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมอันนี้เป็นไดวอลเล็กนะครับตัวนี้นะครับผมอันนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม อี คิว นะครับผมตัวนี้ก้านเสียอยู่ประมาณสามก้านนะครับตัวนี้ขายถูกๆกันเลยครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมแล้วก็ครอสนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ปลั๊กนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ วันนี้จัดราคาพิเศษกันเลยนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็มิกเซอร์นะครับเป็น auto นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาแค่ตรงเพิ่มเสียงนิดหน่อยนะครับ ต้องเอาไปเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขายราคาช่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม หรือก็จะเป็น power ประกอบตัวนี้นะครับ เป็นหม้อแปลงหม้อแปลงใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อย เด้ออาจารย์นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่ครับ ก็ power ตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลงสองลูกนะครับ แล้วก็พัดลมสามตัวครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาชมตู้ลำโพงกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับมาอันดับแรกเสียงกลางนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมเสียงกลางตัวนี้นะครับ เป็นตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ฟินเจอร์นะครับ อยู่ด้านในนะครับ ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่ครับ จะมีหูเหล็กอย่างนี้นะครับ อาจารย์นะครับ สลักอย่างนี้เลย มีอยู่สี่ใบเด้ออาจารย์นะครับอ่ะนี่ครับ อันนี้กลางนะครับ เสียงกลางนะครับ มีอยู่ห้าหกใบครับ ด้านบนนะครับผมนี่ครับ ใบละหนึ่งพันใบละหนึ่งพันบาทนะครับ นี่ครับนี่ครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมใบละหนึ่งพันบาทเด้ออาจารย์นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมครับผมมีอยู่ห้าหกใบนะครับ ตู้ผีเสื้อนะครับเหลืออยู่สี่ใบเด้อพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นไม้อัดชานอ้อยนะครับ ผมใบละเก้าร้อยบาทโอ้ราคานี้ถูกมากเลยอาจารย์เอ้ยนี่ครับใบละเก้าร้อยบาทนะครับ เป็นตู้ผีเสื้อนะครับ ขอบเหล็กอย่างดีนะครับ นี่ครับอาจารย์ขอบเหล็กด้วยครับตัวนี้นะครับ ขอบเหล็กแน่นอนนี่ครับ ตัวนี้ขอบเหล็กนะครับท่านในที่หาอยู่นะครับ เป็นขอบเหล็กนะครับ ใบละเก้าร้อยบาทนะครับ ราคาแสบดากเลยครับตัวนี้นะครับ ผม ก็มาดู ตู้ลูกเต๋านะครับ มีอยู่หกใบนะครับ มันจะมีไม้อัดชานอ้อยอยู่สี่ใบนะครับ แล้วก็ไม้อัดแท้สองใบนะครับ ตัวนี้ไม้อัดชานอ้อยขายใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ตู้ผีก็เป็นสิบแปดนิ้วเหมือนกันด้วยครับ เดี๋ยวแจ้งอาจารย์ก่อนครับรายละเอียด เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับผม แล้วก็ตู้ลูกเต๋าก็เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับ ใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ ใบละ หนึ่งพัน บาท ท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดเลยครับพี่น้องนะครับ สวยๆเลยครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ครับผม ด้านหลังประมาณนี้เด้ออาจารย์นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็จัดเลยครับพี่น้องนะครับผม แล้วก็จะมีรอกเนี่ยอันนี้รอกครับรอกนี่ครับรอกมีอยู่หนึ่งตัวนะครับท่านไหนที่หาอยู่ครับ ก็ขายอยู่ที่ ตัวนี้เป็นรอกสองตันด้วยอาจารย์นะครับ นี่ครับ เป็นรอกสองตันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ยาวสามเมตรนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ รอกนะครับ ใหม่ๆเลยครับ ตัวนี้นะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นตู้กระแทกด้วยอาจารย์นะครับไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมขายตู้เปล่าครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเป็นตู้ double นะครับเป็นตู้หนึ่งใส่ดอกลำโพงได้สองดอกสิบแปดนิ้วด้วยอาจารย์นะครับขอบเหล็ก นะครับมีอยู่สองใบนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่ นะครับ พี่น้องเสียงกลางครับ โทโบนะครับโทโบยังเหลืออยู่สองใบนะครับท่านไหนที่หาโทโบอยู่นะครับผมใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเด้ออาจารย์นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ตัวกลางตัวนี้สวยมากเลยครับอาจารย์ไม้อัตราภูเขาด้วยนะครับตัวนี้นะครับผม นี่ครับไม้อัตราภูเขานะครับตัวนี้ ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสภาพ มือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับอาจารย์ตัวนี้นะครับ เป็นตะเกียงโรงงานด้วยนะครับผมแล้วก็ feature นะครับ มันจะมี Speakon รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม เดี๋ยวต้องเดินอ้อมนิดนึงนะครับ ต้องพาไปดูครับต้องเดินอ้อมนิดนึง นี่ครับมันจะเป็นขอบเหล็กอย่างนี้เอ้ยขออภัยครับมันจะเป็นมุมจับแล้วก็มือจับเหล็กอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ Speakon รุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้เด้ออาจารย์เด้อ นี่ครับผม จะเป็นตัวหลบฝนนะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้นะครับเป็นตัวหลบฝนนะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโอ้ราคานี้ถูกมากเลยอาจารย์เด้อ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมไม้อัตราภูเขานะครับผมไม่ใช่ไม้อัด เจ็ด เอ เด้ออาจารย์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ราคาลากหญ้าครับราคาแบ่งปันไม้อัดแท้เด้อตัวนี้นะครับผมอ่ะ ใบละหกร้อยบาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมใบละหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็ตู้ ซี สอง อาจารย์หนิงครับยังอยู่เด้ออาจารย์นะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทกับใบละ สามพัน นะครับอ่าเข้ามาเลือกชมกันได้เลยนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันแบบ คร่าวๆครับก็จะมีเข้ามาอีกนะครับผมก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมก็จะแจ้งราคาไปวันอังคารนะครับผม กำลังหาสินค้าดันเข้ามาอีกอยู่นะครับราคาลากยานะครับก็ฝากติดตามร้านเล็กๆด้วยนะครับอยู่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นะครับก็มีประมาณนี้เด้อครับอาจารย์นะครับผมก็ ร้านเล็กๆนะครับมันก็ไม่ได้ใหญ่โตขนาดไหนนะครับแต่มันก็พอมีให้เลือกชมนะครับ ผมก็ ทำไปเรื่อยๆครับถ้ามีโอกาสนะครับก็จะได้ไปเปิดร้านอยู่ติดถนนนะครับ อ่าความสะดวกสบายของลูกค้านะครับผมก็ คลิปนี้นะครับท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยครับการงานนะครับอย่าขัดอย่าคล่องนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับเจริญเจริญนะครับทุกคนนะครับ เอฟ ซี นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ครับแล้วก็ร้านผมต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเด้อครับอาจารย์นะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ